สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆ ตามฤดูกาลซีซั่นช่วงนี้ก็เข้าฤดูกาลผักป่าผักหนามผัก นานาชนิดก็ได้ ผลิยอดแทงยอดออกมาเป็นครั้งแรกเนาะค่ะเนาะเนี่ยก็เช่นกับดอกไม้นี่แหละค่ะกำลังผลิกำลังบานออกมาให้ได้เชยชมสวยงามเลยทีเดียวคือกันกับผักป่า ทอดยอดออกมาให้เราได้เก็บได้กินเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะวันนี้มาช่วยป้าย้ายบ้านนะคะก็จะพาเก็บผักเสี้ยนฝรั่งริมรั้วค่ะเนี่ยค่ะ ผักเสี้ยนฝรั่ง งามๆเลยค่ะเห็นไหม งามๆเลย ผักเสี้ยนผักเสี้ยนผักเสี้ยนฝรั่งค่ะเนี่ยค่ะงามๆเลยเห็นไหมคะ งามๆเลยเก็บเก็บเก็บเอาไปดองเนาะค่ะเนาะเห็นไหม งามงามเลย
<laughs> Mommy, please, can I ride you? Can I ride you?
Yeah, wait a minute. Let mommy pick up the weed here.
Mommy, I put it in the car.
Okay, darling. กำลังเลยเนี่ยค่ะกำลัง ลำดองแซ่บๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะยอดประมาณเนี้ยนะคะดองแซ่บเลยค่ะ ต้องเอาอ่อนๆประมาณเนี้ยค่ะถ้าต้นสูงไป งามคักค่ะเพื่อนๆอ่อนๆเลย
No, thank you.
Oh, you did it. Cool.
I did it.
Do you want to ride in the back of the truck ever?
No.
No, that's good. That'd be dangerous, right?
No, no, no.
That'd be dangerous. Especially because you're to go. I'm gonna stop at the house and get my gloves before we go to the other.
Why?
สวยงามเลยทีเดียว เก็บของย้ายของไปบ้านใหม่ค่ะ จะย้ายเขาไปอยู่ในวันจันทร์นี่แม่บ้านก็จะไป Hi Daddy. น้องณลินนั่งรออยู่รถนั่นค่ะ <laughs> พอณลินกับแม่บ้านช่วยกันเก็บในบ้านหลังเก่าป้านะคะ เดี๋ยวจะย้ายไปบ้านหลังใหม่นะคะ ช่วยกันเก็บย้ายของค่ะ ป้าย้ายไปอยู่นูทาวน์นะคะ นูเฮเวนนูทาวน์เนาะ อันนี้ก็คือนูแฟร์ฟิลด์อยู่ค่ะ กันนะณลินอยู่ในรถกิน snack เลย บอกให้ออกไปนั่งเล่นบ่ไปว่าซั่นนั่งรอในรถ รอพ่อกับแม่ช่วยป้าเก็บของค่ะ Hi ณลิน What you have darling? You have Pop Tart? อ๋อณลิน have Pop Tart. ไปป้าเก็บของก่อนค่ะ เดี๋ยวจะเอาของเข้าไปบ้านใหม่เนาะค่ะ บ้านใหม่จะย้ายไปอยู่วันจันทร์นี่ค่ะ ดอกฟันสิงโตค่ะเพื่อนๆค่ะ ดอกฟันสิงโต ดอกใบบัวบกเนี่ยค่ะ ใบบัวบกฝรั่งนะคะ เอาไปกินกับป่นเนาะค่ะเนาะแซ่บคักละเนี่ย รั้วพอเซียนเตียบานเหลืองอร่ามเลยนะคะ เอาของมาบ้านใหม่ป้าแล้วนะคะ เนี่ยค่ะจากสำรวจดูผักป่าดอกไม้ดอกหญ้าก็ขึ้นสวยงามเลยทีเดียวเห็นไหมนะคะ โอ้ย สวยงามเลยทีเดียวดอกหญ้า ดอกอัญชันฝรั่งค่ะ นี่คือบ้านใหม่ป้านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะสำรวจดูผักป่าค่ะ ป๊าด ดอกยงดอกหญ้า ผักเสี้ยนฝรั่งดู หลังจากเสร็จภารกิจ ช่วยป้าเก็บข้าวของไปบ้านหลังใหม่เรียบร้อย เก็บผักเสี้ยนได้พอเอามาดองล้างเรียบร้อยเนาะค่ะ ก็พาออกมาเดินดูบรรยากาศนะคะ ดอกมงดอกไม้ริมรั้วบ้านค่ะ เห็นไหมคะ ไลแลกกำลังจะบานนะคะ โอ้ย เพื่อนๆค่ะ ผักเสี้ยนก็งามงาม แต่ว่าแม่บ้านเก็บเอามาพอได้ดองนะคะ พอได้ดอง เก็บมาเยอะมากมาย เอาไว้ให้พวกกวางพวกหยังกินมั่งเนาะค่ะเนาะ เฮาเก็บมาพอได้กินก็พอค่ะ ได้มาถึงบ้านเก็บภาพบรรยากาศนิดๆหน่อยๆหน้าบ้านริมรั้วว่า ฤดูกาลใบไม้ผลิได้ไปถึงไหนมาถึงไหน ก็ประมาณเนี้ยค่ะ ดอกไม้ก็ทยอยขึ้น ผักป่าก็ทยอยทอดยอดนะคะ ป้าๆ เข้าไปล้างผักดองผักเสี้ยนค่ะ ผักเสี้ยนที่เก็บมานะคะเนี่ย แม่บ้านก็จะเอามาล้าง ล้างแล้วก็จะเอาแช่น้ำเกลือไว้ถ้าคั้นส้มผักเสี้ยนฝรั่งเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ น้ำเกลือแม่บ้านเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ แม่บ้านจะเอาแช่ไว้ค่ะ แช่น้ำเกลือไว้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะมาคั้นส้มนะคะ เทื่อนี้ นี่แหละค่ะ แซ่บอยู่นะคะ อร่อยค่ะ แม่บ้านคั้นปีที่แล้วนะคะ แซ่บเลยทีเดียวค่ะ เนี่ย แม่บ้านจะเอามาทำประมาณเนี้ยค่ะ แช่น้ำเกลือไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเอามาคั้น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 ให้เป็นส้มผักเสี้ยนเนาะค่ะเนาะ นะคะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะ เดี๋ยววันหลังจะพาไปเก็บผักกุ่มหรือผักเมเปิ้ลของฝรั่งนั่นแหละค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ